สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกันอีกรอบนึงนะครับ ครั้งที่แล้วโพสต์ไปเหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอธิบายให้ทำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็ มันจะมี เครื่องปรุงดังนี้ มันมีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอันเก่านะครับที่เราตักไว้เมื่อวานนะครับตัวนี้สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับให้ตักไว้ มันจะเป็นหัวน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วมันก็จะมีพวกกระดูก ขาตั้ง นะครับ แล้วก็มีหัวไชเท้าก็รู้ๆกันอยู่นะครับพื้นฐาน ก็มีเม็ดพริกไทย เราป่น หยาบๆไว้นะครับ ตัวนี้ขาวๆ น้ำตาลกรวดซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับถ้าไม่มีก็เว้นไว้ไม่ใส่ก็ได้ ตัวนี้เป็นคนอร์นะครับ กล่องหนึ่ง4ก้อนนะครับสำหรับสูตรของผมอาจจะใช้แค่นี้พอนะครับเพราะว่าไม่อยากให้น้ำซุปเข้มมากเกินไป แล้วก็ตัวนี้เป็นผงชูรสนะครับใส่ไปเลย ใส่ไปในหม้อเลยนะครับ ในนี้มันก็จะมีพวกเห็ดหอมรากผักชีกระเทียมทุบนะครับ ตัวนี้เป็นกระเทียมดองใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับตัวนี้ผมใช้กระบวยหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวนี้ เป็นน้ำซุปฟ้าไทยนะครับ ผมเทใส่นี้ไว้แล้วนะครับ มีเพื่อนถามมาว่าน้ำซุปฟ้าไทยหาซื้อได้ที่ไหนนะครับไอ้ที่ผมลงคลิปไว้ข้างก่อนนะครับก็ซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับที่คุณตั๊กมยุราเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยตัวเนี้ย ผมเลือกใช้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว ฟ้าใสนะครับ ผมก็จะเทใส่ไว้ในถ้วยนี้เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันจะเทยากนะครับ แล้วก็เราตั้งน้ำซุปไว้ ในหม้อ ใช้น้ำ12 ลิตรนะครับสำหรับสูตรเขานะครับไอตัวฟ้าไทยเนี่ยมันจะมีวิธีการทำบอกนะครับ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับไม่ได้ค่าพรีเซนเตอร์นะครับแต่ผมใช้ของผมทุกวัน เดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราเทน้ำซุปที่เรา ตักไว้เมื่อวานเอามาเทใส่หม้อเป็นหัวเชื้อนะครับถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะเพิ่มพวกคนอร์ ไปอีก เพื่อให้น้ำซุปเข้มข้นนะครับลองชิมดูนะครับ แต่นี้เดี๋ยวผมจะเทน้ำซุป ที่ผมตักไว้เมื่อวานใส่หม้อนะครับ อันนี้ผมเทน้ำซุปลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเติมกระดูกไปเลยนะครับกระดูกยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยมีน้อยก็ใช้น้อยมีเยอะก็ใช้เยอะนะครับ เป็นกระดูกมีเนื้อบ้างทำกินเองก็ดีนะครับหรือว่าทำขายก็ดีตักให้ลูกค้ากินก็ลูกค้าก็ติดอกติดใจนะครับกระดูก ตัวนี้ มีเนื้อนะครับ ที่เป็นพวกขาหยั่งขาตังอะไรนะครับก็ใส่ลงไปตัวนี้มันก็จะดีเหมือนกันนะครับ ใส่กระดูกลงไปแล้วก็รอให้น้ำซุป เดือดแล้วมันจะมีน้ำขาวๆเป็นฟองฝ้าอากาศขึ้นมาแล้วก็ตักขึ้น ทิ้งนะครับตัวนั้นน่ะจะทำให้น้ำซุปเราใสขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ เนี่ยครับมันจะค่อยๆมีฝ้าขาวขึ้นมานะครับ แล้วตัวหม้อข้างๆที่เห็นดำๆที่เป็นน้ำข้นนะครับน้ำข้นน้ำตก ครับถ้าเกิดอยากได้สูตรก็ ขอกันมาเยอะๆนะครับล่างคลิปนี้เลยว่าอยากได้สูตรน้ำตกนะครับ สัก100-200 คนเนี่ยผมทำให้อีกนะครับเพราะว่าไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ก็เลยอยากได้กำลังใจในการทำนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเอา น้ำกระเทียมดองตัวนี้1กระบวยใส่ลงไปเลยนะครับ ไอ้กระเทียมดองเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวความหวาน อยู่นะครับมันจะทำให้รสชาติของก๋วยเตี๋ยวกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นแล้วก็มันจะช่วยตี ให้น้ำใส ขึ้นมันจะทำให้พวก ฝ้าขาวๆนะครับ มันขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เราจะกระช้อนมากนะเดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนเนาะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ นะครับมันเป็นฝ้า เราจะเห็นว่ามันเป็นฝ้าขึ้นมานะครับ เราใช้กระบวย ช้อน ทิ้ง นะครับมันจะขึ้นเยอะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมขอรัดขั้นตอนหน่อยนะผมจะตักช้อน มันจะทำให้น้ำซุปเราใสขึ้นนะครับ แล้วเราก็ตักทิ้ง พอตักทิ้งปุ๊บ แล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้าเลยนะครับยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะครับ ก็สักหัวหนึ่งไปเลยเนาะ หัวหนึ่งไปเลย นะครับใส่ไปหัวหนึ่งเลยแล้วก็ น้ำตาลกรวด แล้วก็ขนอนี้เราก็ใส่ไปเลยครับหมดเลย แล้วแต่รสชาติเราจะรสหม้อรสขนาดกันเอานะครับนี่ก็จะเป็นพวกเห็ดหอมรากผักชีกระเทียมสับกระเทียมไม่สับกระเทียมทุบ ใส่ลงไป ก็ นี่ พริกไทย นะครับ และนี่ ฟ้าไทยนะครับฟ้าไทยที่มันเป็นห่อแบบเนี้ยสีฟ้าๆแบบเนี้ยมันจะเป็นน้ำใส ใส่ลงไป1ห่อเลยนะครับสำหรับน้ำ12 ลิตรนะครับ ใส่ลงไปนะไอ้ข้นที่มันข้นๆคาถุงก็เอาน้ำกรอกเขย่าเลยครับ เนี่ย เอาน้ำร้อนเนี่ยกรอกเขย่าเขย่าเขย่าก็เทใส่ให้มันหมดของเขานะครับมันเป็นสูตรของเขานะครับ แล้วก็ ผมก็จะใส่ไอ้เนี่ย ผงชูรสลงไปเลยนะครับพ่อค้าแม่ขายใส่ไปเลยไปนะครับ ไม่ต้อง มันต้องใส่นะครับ มันต้องใส่นะครับ <laughs> ไม่ใส่แล้วเดี๋ยวมันไม่มั่นใจเนาะใส่ อย่าว่ากันนะต้องใส่จริงๆมันต้องใส่นะครับทุกร้านโกเด้งบางทีเห็นใส่เป็นกิโลนะครับหม้อหนึ่ง อันนี้เห็นเขาพูดมานะผมไม่เห็นจริงๆหรอก นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้เนาะแล้วแต่บางร้านเนาะโกเด้งก็แล้วแต่บางร้านของเขาเนาะอย่าไปว่าเขาแต่ของเขาอร่อยจริงๆนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็คน ลูกชิ้นเขาอร่อยจริงโกเด้งนะครับ แล้วปิดฝาไว้ นี่ก็ใช้ได้แล้วครับก็อร่อย นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับวันนี้นานเลย6นาทีนะครับจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ